สวัสดีครับเพื่อนแฟนเพจ Zoom Rayong ขณะนี้ทุกท่านอยู่กับผมนะครับ Zoom Rayong 002นะครับรายงานสดจากบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับเป็นสี่แยกซอย8สาย11นะครับตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองในที่เกิดเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุระหว่าง รถยนต์7ที่นั่งนะครับ MU-X กับอีซูซุดีแม็กนะครับแคป ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับเป็นชายขณะนี้เนี่ยเจ้าที่สว่างพรกุศลจุดนิคมพัฒนานะครับทำการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นอยู่ที่เกิดเหตุนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับเดี๋ยวประเมินสถานการณ์แล้วเดี๋ยวน่าจะนำตัวส่งยังโรงพยาบาลนิคมพัฒนาตามสิทธิการรักษาของเขาเองนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับสภาพแบบนี้ผู้ขับขี่รถ MU-X คันนี้นะครับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าผู้ขับขี่รถ MU-X คันนี้เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าผู้ขับขี่รถอีกคันนึงครับอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าเป็น รถยนต์อีซูซุดีแม็กนะครับอยู่ในป่านั่นนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับขณะนี้เนี่ยเจ้าที่ของสว่างพรกุศลนะครับจุดนิคมพัฒนาเนี่ยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ที่เกิดเหตุนะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ได้รับแจ้งจากประชาชนนะครับว่ารถเนี่ยประสบอุบัติเหตุอยู่บริเวณสี่แยกซอย8ไปดูสภาพรถนะครับสภาพรถของอีซูซุดีแม็กนะครับ ดูสภาพเอานะครับว่าแรงแค่ไหนนี่ครับ ดูนะครับว่าสภาพรุนแรงแค่ไหน ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้ามาเลยครับ ผมจะไม่ย้ำเรื่องเลขทะเบียนนะครับเนื่องจากว่าผู้ขับขี่รถคันนี้เนี่ย มีสติดีนะครับมีสติดีนะครับแล้วก็ ถามตอบได้ ย้ำนะครับว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่แขนขวานะครับมีแผลเล็กน้อยเท่านั้น สภาพรถในด้านหน้าฝั่งขวาเนี่ยครับล้อหลุดนะครับใช้คำว่าล้อหลุดนะครับหลุดจากคอม้าออกมาเลยนะครับเนี่ยครับ คอม้าขาดเลยนะครับ ส่วนผู้ขับขี่รถ MU-X นะครับรถยนต์ อเนกประสงค์7ที่นั่งเนี่ยนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงนะครับเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากนะครับ สภาพด้านหน้าเป็นขนาดนี้นะครับแต่ว่า ผู้ขับขี่เนี่ย ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับ มีอาการตกใจเล็กน้อยขณะนี้เนี่ยโทรตามญาติแล้วนะครับแล้วก็ติดต่อประกันแล้วนะครับ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณซอย8สาย11นะครับตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุอยู่นะครับก็ไม่ได้ขวางการจราจรนะครับและอีกอย่างหนึ่งผู้ขับขี่นะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ขณะนี้เจ้าที่ของสว่างพรกุศลเนี่ยครับจุดนิคมพัฒนาทำการ ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า ผู้ขับขี่เนี่ยจะไปโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับเพราะว่า เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น คือบริเวณสี่แยกไฟแดงซอย8เนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ มองแล้วเนี่ยจะไม่เห็นแยกนะครับจะไม่เห็นแยก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นนะครับต่างถิ่นหรือว่าไม่เคยวิ่งผ่านพื้นที่นี้เลยเนี่ย จะไม่เห็นแยกนี้นะครับพอไม่เห็นแยกแล้วเนี่ยนะครับ อุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยจะรุนแรงนะครับจะรุนแรงอย่างนี้ครับอย่างเนี้ยผมถือว่ารุนแรงนะครับด้านหน้าเนี่ยพังยับนะครับ
บริเวณเกิดเหตุตรงนี้ช่วยบอกหน่อยสิประกัน
เดี๋ยวผมแจ้งให้ ครับผมสี่แยก สาย11ซอย8ครับ ครับผมได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ สี่แยกซอย8สาย11ตำบลมะขามคู่ ครับผมสาย11ครับผม อะไรนะครับ อะไรนะผมไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับสัญญาณไม่ดีเลยนะครับโทรศัพท์อะ เกิดเหตุยังไงก็ชนกันกลางสี่แยกครับเป็น อันนี้เป็นประกันใช่ไหมครับประกันของรถ อีซูซุ มิวเอ็กใช่ไหม ก็ชนกันกลางสี่แยกเลยครับ ครับผมอีกคันหนึ่งเป็นอีซูซุดีแม็กสีดำครับ ชนกันกลางสี่แยก บอใบไม้วอแหวน2208ระยอง ครับผม เดี๋ยวคุยกับเขานะพอดีผมรายงานสดอยู่ของเพจ Zoom Rayong นะครับเขาถามทางผมไม่เฉย เดี๋ยวรบกวนคุยกับเขานะเพราะผมตอนนี้ผมรายงานสดอยู่ พี่ นะครับขอประทานโทษด้วยนะครับพอดีว่าต้องบอกทางให้กับ ประกันนะครับของรถคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่รู้ทางนะครับก็ แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ย้ำเตือนนะครับสำหรับเพื่อนๆแฟนเพจ Zoom Rayong นะครับทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับผมพยายามย้ำเตือนเสมอนะครับว่าบริเวณสี่แยก สาย11ซอย8เนี่ยเวลาเกิดเหตุแต่ละครั้งเนี่ยจะรุนแรงนะครับแบบเนี้ย ก็ครั้งนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับมีแผลขีดข่วนที่บริเวณแขนขวาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆแฟนเพจนะครับว่า ในทุกๆ ครั้งที่เรารายงานสดอยู่เนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยเพจของเราเนี่ยเป็นเพจที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพจที่ค่อนข้างจะเติบโตเร็วนะครับก็ย้ำนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแอดมินที่รายงานสดทุกๆ ครั้งนะครับร่วมกันกดส่งมอบดาวนะครับให้กับแอดมินที่รายงานสดอยู่นะครับ อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีรถชนกันนะครับกลางสี่แยก ซอย8สาย11นะครับในที่เกิดเหตุเนี่ยรับแจ้งไปที่แรกเนี่ยว่าไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ Zoom Rayong 002นะครับเร่งรัดตรวจสอบนะครับแล้วก็ประสานงานกับเจ้าที่สว่างพรกุศลนะครับ สรุปว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเป็นคนขับขี่รถอีซูซุดีแม็กคันที่อยู่ในป่านู้นนะครับ แต่คันนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยสภาพด้านหน้าเนี่ยพังเสียหายยับมากนะครับผมเดินลำบากเหลือเกินในที่เกิดเหตุเนี่ยกระจกเยอะนะครับ สภาพด้านหน้าพังเสียหายนะครับ ก็ผมไม่อยากจะฝากย้ำเตือนนะครับตลอดเพื่อนที่ดูรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะครับบริเวณสี่แยกไฟสี่แยกซอย8สาย11เนี่ย มันเป็นแยกที่ค่อนข้างจะมองยากนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆเนี่ยจะมองยากนิดนึง คันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทะเบียนเนี่ยเป็นคนพื้นที่ไหมนะครับ ก็ผมไม่อยากจะรายงานเรื่องทะเบียนนะครับเพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยเขาปลอดภัยดีนะครับก็เป็นทะเบียนระยองนะครับกไก่วแหวน2688ระยองนะครับมิวเอ็กคันนี้ ก็เป็นทะเบียนระยองแต่อาจจะไม่เคยมาครับ ถุงลมเนี่ยครับแตก2ลูกเลยนะครับชนด้านหน้า คือบริเวณแยกนี้นะครับถ้าชนกันแก่แต่ละครั้งเนี่ยรับประกันได้เลยครับว่าสาหัสแน่นอนนะครับสภาพรถนะครับสาหัสแน่นอน ส่วนครั้งนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ผู้ขับขี่ทั้งสองคันเนี่ยนะครับ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมากนะครับคันที่ผู้ขับขี่ที่ขับอีซูมาเนี่ยอีซูดีแม็กมาเนี่ยมีแผลที่แขนนิดเดียวนะแผลนะ ใช่ไหม แขนนิดเดียว เหมือนจะออกมาโดนกระจกด้วยไม่ไปโดนตอนชนอ่ะ พอเขาออกเขาออกไอ้นี่มาออกกระจกข้างๆมาเขามุดออกมานะครับย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับเหตุเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกซอย8สาย11ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับเป็นอุบัติเหตุระหว่างรถมิวเอ็กนะครับรถอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับกับ รถอีซูซุดีแม็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความเสียหายของอีซูซุดีแม็กอีกหนึ่งรอบนะครับ ย้ำเลยว่ารุนแรงพอสมควรนะครับ ก็ทะเบียนของอีซูซุดีแม็กก็เป็นบอใบไม้วอแหวน2203นะครับ นี่นะครับสภาพความเสียหาย
เครื่องน่าจะแตกนะน้ำมันเครื่อง
ข้างล่างนี่ไปหมดเลยครับปีกนกล้อแม็กแตกหมดครับ ผู้ขับขี่คันนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก็ เนี่ยครับน่าจะเป็นกระจกเนี่ยนะครับที่บาดเข้าไปที่บริเวณแขนนะครับ สภาพภายในก็ยับนะครับ ก็โอเคครับถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น นิดเดียวนะพี่นะ
แค่นี้ครับ
โชคดีมากนะพี่นะ สุดยอด นี่ครับสภาพของแม็ก โอ้โห มาเป็นกิโลเลยครับ
ดิสเบรกทั้งอะไร
เป็นไงครับ หลุดออกมาขนาดนี้ครับ เรียกได้ว่าขาดนะครับขาด จะเอาไปทอดไข่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะอันนี้เป็นกระทะแล้วนะครับก็ สุดจะบรรยายนะครับบรรยายไม่ออกเลยนะครับถือว่าแรงแรงนะครับและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยขนาดนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ ส่องเห็นป้ายทะเบียนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเพราะในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บมาก เอาละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแอดมิน002นะครับรายงานสดบริเวณ4แยกซอย8สาย11ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุเป็น รถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับมิวเอ็กกับอีซูซุดีแม็ก ในที่เกิดเหตุนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ผู้ขับขี่ของมิวเอ็กคันนี้นี่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ